ตอนนี้ เช้าวันที่2ที่ tenby นะครับ 6:41 นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูไปสำรวจอากาศ วันนี้เราจะเช็คชุดว่า ชุดที่เราใช้เนี่ยมัน ไหวไม่ไหวนะ อันนี้เป็นอาคารเก่า100 ปี ของเมืองนี้ฮะ renovate ใหม่ โอเค เนี่ย วันนี้เราก็จะไป test วิ่งนะ test ชุด test อากาศ test รองเท้าจริงอู้ลมแรง โอ้โห โอ้โห อากาศตัวอากาศอะไม่หนาว ตัวอากาศอะไม่เย็น อุณหภูมิมันไม่เย็น แต่ว่าลมมันแรง บรรยากาศ โอ้ดู 6:43 ที่ฝั่งเอสพลานาด เอสพลานาด ตรงนู้นเป็น เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ว่ามันคืออะไร นะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นปราสาทกลางทะเล ก็ ไม่ใช่กลางทะเลหรอก ยื่นออกไป ต้องนั่งเรือไป เดี๋ยวเราจะวิ่งจ็อกกิ้งเล็กๆน้อยๆเบาๆ เพื่อ test ว่าอุณหภูมิแบบเนี้ย เราชุดประมาณนี้ไหวไหม ทุกคนครับ คุณกำลังอยู่กับ runner's journey ที่ tenby ประเทศเวลส์นะฮะ สุดยอด ลมแรงมาก ดู ลมแรงแค่ไหน ดู ลมแรง เราดูต้นไม้ ลมแรง ความแรงของลม ไป อ่ะจ็อกเบาๆ โอ้ ลืมกดนาฬิกา
แสดงว่ามันจะไม่มีโรงแรม
ใช่
ไปนู่นตรงสวิม
ไป
ค่ะ
คืออะไรเนี่ย Castle Breeze
แม่ไม่ลงเด้อรอนี่เลย
เอาไม่ลงเหรอ
เกลียดเดิน
มันเป็นบีชของ
ใช่
หาดนี้
ไปสุด
Castle เมืองทั้งเมืองก็จะเป็นแบบตึกแบบเนี้ยแคบๆ แล้วก็ มีสีสันน่ารัก ร้านขายของเยอะมาก ผับ บาร์ ร้านไอติม ร้านเสื้อผ้า มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะเนี่ย ไอติม เนี่ยเรายังไม่เปิดนะ นี่เข้ามาในเมือง เราคงวิ่งแถวเนี้ย ผ่านแถวนี้แหละ ไปเราไปนู้น มันคือโบสถ์นะโบสถ์อะไรทุกอย่างเนี่ย เราไปนู้น ไป ว้าว <laughs> มันเป็นเมืองท่องเที่ยวครับทุกคน เพราะฉะนั้นร้านของมันก็จะแบบว่า มันไม่ใช่แบบว่าบ้านคนนะ เป็นร้าน นั่นคือโขดหินที่เราจะต้องว่ายใช่ไหม จุด start swim start โอ้ดูดิ ดูดิ สีสวยนะเมืองนี้นะ คล้ายๆโคเปน นะเป็นเมืองแบบมีสีตึกแบบสีคล้ายๆอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นก็เป็น อะไรนะท่าจอดเรือยอชต์ ลงไปได้ นะลงไปได้
ลงไปทำไมนะ
ลงไปขึ้นเรือยอชต์ ไป วิ่งขึ้นเนินฮะ ไปเร็ว
ไปไม่ไหว
นู่นเนิน
เราต้องปั่นผ่านตรงนี้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องปั่นไม่ปั่นตรงนี้แหละ น่าจะไม่ได้มีวิ่งด้วย เกณฑ์ความชันของ สนาม วิ่ง Ironman สนามนี้เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ500เกณฑ์ความชันนะ42 กิโลเมตรอยู่ที่500ก็ถือว่า เยอะ เยอะมากๆ นี่มีธง Ironman ตามเมืองที่เขาจัดเขาก็จะมีธงนะธงผ้าเนี่ย นี่ครับ
ร้อนแล้วเนี่ย
เรามาถึงนี่แล้วฮะ จุดสตาร์ท swim start เราลงฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ ฝั่งนี้ลงไม่ได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดไอ้นี่ละ จุด swim start ตรงนี้ไปเป็นที่ที่ ลงไป นะลงไป สตาร์ทแล้วก็ขึ้นมาด้วยนะ นี่ ไฮไลท์ก็คือเป็นทางซอกแซกทางซิกแซกอย่างนี้นะฮะซิกแซก นะเวลาว่ายเสร็จจากตรงนู้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นซิกแซกขึ้นมา <laughs> แล้วเขาก็จะมี rack สำหรับแขวนเบอร์ ถุงมีไว้ทำอะไรถุงมีไว้สำหรับใส่รองเท้าครับ เพราะว่าจาก swim start จาก swim out เนี่ยว่ายเสร็จเนี่ยไปที่ T1 transition 1เนี่ยมันห่างจากจุดเนี้ย1กิโลเพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำว่าควรมีรองเท้าคู่หนึ่งนะแขวนไว้ แล้วถ้าใครแล้วก็ใส่ถุงสีชมพูไว้ถ้าใครลืมเนี่ยเขาจะ DQ disqualify ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นขึ้นมาเนี่ย ต้องมาที่ rack ก่อนนะ rack ใคร rack มันแขวนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเบอร์ ทุกปีว่าเป็นอย่างนี้นะแขวนแขวนแขวน เนี่ยแขวน แล้วเราก็มา บางคนก็จะถอดชุด wetsuit บางคนเขาก็จะใส่ทั้งชุด wetsuit ครึ่งท่อนแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ใส่รองเท้า แต่ผมคิดว่า ใส่ชุด wetsuit วิ่งดีกว่าง่ายดีเอ้ยไม่แน่ใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ลอง test วิ่งขึ้น
แล้วมันจะไม่หนาวเหรอใส่ไปสุด
ไม่หนาวเนี่ยก็ขึ้นอย่างเงี้ย ต้องขึ้นอย่างเงี้ยวิ่งขึ้น เนี่ยวิ่งขึ้น โอ้ พอได้วะ แต่อย่าลืมว่าเราวิ่ง เราว่ายน้ำเสร็จขึ้นจากน้ำนะ ขึ้นมาจากน้ำ ก็ต้องระวัง โอเค ไป เนี่ย swim start ขึ้นไป ว่ายจากตรงนู้นเสร็จแล้วก็วิ่งขึ้นมา ก็วิ่งขึ้นไปเนี่ยเป็นไฮไลท์ของทางนี้ ทางนี้เขา โอ้โห นี่คนเขากำลังมา test swim test ว่ายกัน โห rack ติดไว้ตรงนี้เลยน่ะ ยาวเลยอ่ะ เพราะคนแข่งเป็นพันอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า North Beach นะฮะ North Beach นะ บางจุดให้สุนัขเข้าได้บางจุดก็ห้าม อย่าบอกนะว่าเจ๊แกไอรอนแมนด้วย โอ้โหอายุเยอะมากเลย เราไม่ลงหาดนะแจงเนาะเดี๋ยวรองเท้าเปื้อน เราอยู่แถวนี้แหละ นี่ครับ Hello.
You coming in? <laughs>
This is your first time? Well,
No, four,
how many?
four.
Four.
Yeah. The best.
Recommend me a trick for swim, bike, run.
Oh, just train hard. I do that in May. I've done Tallinn, Estonia.
Uh-huh.
That's good.
Tallinn
Tallinn, Estonia.
3 weeks ago.
Yes, yeah.
This year?
Yeah.
Wow.
And Cascais, Portugal. Cascais, really good. Flat course.
Where?
Portugal, Cascais. Try that one.
Portugal. Portugal. Oh yeah.
Yes, yeah.
Okay, <laughs> Portugal.
Really good. Really good course. Flat. I've done Wales, Cascais, Tallinn, Wales fourth this weekend.
Wow. Why four for Wales? Why four?
I live in Wales,
Oh <laughs> yeah.
so easy,
Easy to travel.
cheapest, easy. 1 hour, 1 hour, 1.5 hour travel.
Cheaper. 1 hour.
So yeah, but good luck.
Your hometown. Your hometown.
Yeah.
Okay.
Hi!
Hey. <laughs> Okay.
Okay. <laughs> Sorry, sorry.
On boy!
<laughs> Your girlfriend?
My wife!
Oh, your wife.
She stamped it, boy!
<laughs>
Also that make you run fast, eh, swim fast.
Okay. Swim fast.
She ran.
1:45 in the morning.
Could you say, repeat after me? You are watching Runner's Journey. Name.
You are watching Runner's Journey.
Yeah.
Yo-hoi! Come on now!
ก็เช้าเราก็วิ่งไปประมาณ 2-3 โลนะฮะสำรวจเมืองเป็นส่วนใหญ่โอ้ดู พี่เขาเป็นมีเป็นขาเทียม น่าจะเป็นไอรอนแมนอีกคนหนึ่งที่เป็นเหมือนผมเคยเจอไอรอนแมนหลายคนที่แบบว่าใช้ขาเทียมอ่ะเออวันนี้ตอนเช้ามื้อเช้าก็วิ่งประมาณเนี้ย2-3 โลเนี่ยดูเมืองดูความสวยงามนะเมืองน่าอยู่มาก น่าเที่ยวมากๆ แล้วก็มีart gallery มีเนี่ยเป็นร้านน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะฮะเต็มเลยไม่เงียบเหงานะ แต่สงบนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินมื้อเช้าแล้วก็ที่โรงแรมเนาะมื้อเช้าเปิด8โมงตอนนี้7โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป register แล้วก็เอา bike ไปเช็คนะเช็คเกียร์นะครับแล้วก็ซื้อของฝากนะซื้อของฝาก โอเคโอ้มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอเค แล้วเจอกัน Pro 4นะ Adizero Pro 4 เพราะว่าเราจะต้องใช้วิ่งวันจริงนะ เราก็ต้องใช้ test ด้วย test เกียร์ก่อนแข่ง วันนี้จะ test วิ่งนิดหน่อย แล้วก็ ปั่นจักรยาน แล้วก็พรุ่งนี้ว่ายน้ำเวลาจริงก็คือเวลา 7:20 ก็ประมาณนี้วันนี้ ซึ่งโอเคอากาศโอเคนะ ไม่ได้หนาวมาก นะแต่ว่า ถ้าลงน้ำมันจะอุ่นกว่าหน่อยนึง แล้วก็มีwetsuit ช่วย อุณหภูมิก็ประมาณ 10 เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวขอดูอุณหภูมิกัน 16 องศา Feel like 12 16 องศา feel like 12เนี่ย แต่ลมแรง นี่ผมยังคิดเลยว่าจักรยานนี่เราจะยังไงวะเนี่ย โอ้ เออ ไม่รู้ทำไมมันถึงเหมือนพอสอ่ะ จะเอาจักรยานไปให้เขาเช็คเกียร์ใหม่ แล้วก็จะ register นะฮะ จะบอกว่าลมแรงมาก ลมแรง อันนี้ก็เป็นกระเป๋าปีนี้นะฮะ กระเป๋าปีนี้สวยมาก
Have you booked with Nirvana? Okay, no problem. He's just working on this bike at the minute. So we normally only service our customers, but we can squeeze you in, but it might not be till a little bit later.
เราก็เอารถมาให้เขา service นะฮะ
Hi there, how are you? Do you have your race license? Like that.
ก็คือเราต้องไปจ่ายค่า เขาเรียกว่าอะไรนะ race license ก่อน จ่ายค่า license 8 ปอนด์8 ปอนด์ แจงเนี่ย race license.
Are you okay?
I want to buy a race license.
Race license, yeah.
Yeah.
So you can either scan the QR code or just pop your details down on there.
Take two.
There you go.
Okay.
All done. Thank you.
Okay. I have license.
Okay. <laughs>
<laughs>
Perfect. And then do you have your ID? A passport?
Passport.
Thank you. Is that the wrong? There we go. So we got a pink swim cap.
Pink.
Yeah, nice and bright.
<laughs> So sweet.
<laughs> Your race number is 557.
กระเป๋านี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่เขาแจกทุกครั้งเนี่ยฮะ ปีนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ เป็นกระเป๋าแบบนี้
So this is your race number.
อ่าฮะ
On the back, it's got your emergency contact details and your allergies.
Yeah.
Please complete before the race.
Okay.
Okay. This is a checklist to help you with your race preparation.
อ่าฮะ
Okay.
Okay.
Then these are your race stickers. So we have one for your bike stem,
Bike
seat,
Okay.
and then for each of the transition bags,
Transition bag.
and then a helmet sticker.
Helmet.
Okay, and they're all labelled, okay?
And the pink bag,
Sorry?
The pink bag, pink bag.
Yes, so in here you have your transition bags.
And number.
Yep. So the numbers.
Oh, yeah.
Okay, so we have, this is the white street bag, streetwear bike.
Street bag.
So then you look for white sticker and you put it onto your back.
Okay.
So you have a white one, a blue for bike, and a red for run.
Run.
And then this is for your running shoes when you come from transition, okay?
And special needs.
Special needs is just over there. So the lady will give you the orange bag.
Okay.
Okay, if you need one.
For run and for bike.
Yes.
Yeah. Okay, two bag.
Yeah, it's at the 70-mile point, you will get the special needs on the bike. Okay.
They're all laughing in the face.
There we go. So, those in there. And then your swim cap as well. And if you need a special needs bag, just go to the table over there. You'll get your timing chip
Timing chip.
when you check in your bike
Oh,
tomorrow.
Tomorrow. Okay.
Okay. Best of luck. Take care.
ก็เดี๋ยวเราจะมาเอาก็เรียก chip time เมื่อเราเอาจักรยานมาเช็คอินนะเช็คอิน bike เราก็จะได้ chip time ทีนี้มาอยู่ที่ Special Need Bag นะก็จะมี Bike Personal Need กับ Run Personal Need นะเราสามารถหยิบได้เลย เราสามารถหยิบได้เลยไหม
Self to a bike personal need bag.
Men นะเอาอันนี้นะ เอาไป ได้กางเกงตัวนี้มานะครับ หมวก แล้วก็เสื้อ
That's as far as you probably want to go over there. Down. Yeah, it's not rubbing or anything. She's good. I undid the wheel, put it in straight. It was slightly off, so that's why it was probably making a noise. Other than that, checked all your limits, all your bolts, everything's good to go. Pressured the tyres as well to just over 90.
It's okay? 90 90.
Yeah, just over 90. It said minimum 90, so I just went just over it. Like, don't like to put too much more over 100, may give you punctures, especially on the
Wet, rainy.
It probably will be. We have all seasons in one day.
<laughs>
<laughs> But she's good to go. Brakes are good. Oh, wrong one. And I went over all the bolts, made sure they were tight. So, all good to go.
Perfect.
Do you want to take it now or do you want to rack it up while you walk around?
I walk around.
Walk around. There we are. I'll rack it up for a bit.
Okay, thank you.
No problem.
นี่เกียรติคุณเยาวรัตน์ What's your name?
Simon.
Simon. Hello, Simon.
<laughs> Hi, good.
ตอนนี้เรากำลังจะเอาจักรยานไปไว้ที่ basement ใต้ดินนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ให้เอาจักรยานขึ้นห้องนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่สองนะ ที่พักที่สอง ว้าว
Just be clear in a minute. These are huge big
Okay.
posters. Okay then?
Yeah.
Like that.
นี่นะครับ ห้องเราฮะ เราขนของมาหมดแล้ว รู้สึกพื้นได้ว่าพื้นมันไม่เสมอกันเอียงๆเป็นอาคาร100 ปี นะอันนี้ก็ที่นอนนะ แล้วก็วิว Amazing มากนะวิว ทะเล ตรงนู้นที่เป็นเห็นโขดหินเนี่ยนี่คือจุดที่เราจะต้องสตาร์ทขยับมาหน่อย แล้วก็ว่ายไปตรงนี้ เดี๋ยวพอน้ำมันขึ้นแล้วก็จะว่ายไป อันนี้คือจุดสตาร์ทตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ คนก็จะวิ่งกันตรงนี้ข้างล่างนี่แหละนะ วิ่ง เนี่ย นี่ ห้องเป็นแบบนี้รู้สึกได้ถึงพื้นเอียง แต่มัน renovate นะ renovate ใหม่ โดยเฉพาะห้องน้ำ เจ๋งจริง นี่คือห้องน้ำทันสมัยมากในอาคาร100 ปี นะ มีห้องมีก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็น ชักโครกมี อันนี้เป็นฮีเตอร์ ใช่ไหม อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค แต่ว่าอาคารทั้งหมดเนี่ย ยังไม่เสร็จเขาเรียกว่า ขณะที่เรามาพักเนี่ย ก็ยัง renovate อยู่ มีคนงานมาก่อสร้างอยู่นะ ก็เหมือนเราเป็นห้องไม่กี่ห้องเนาะ แจงมีไม่กี่ห้องใช่ไหมเฉพาะชั้นนี้ก็มี
ยังเปิดไม่เต็ม
เปิดไม่เต็ม เดี๋ยวพาไปดูว่า บรรยากาศของการไปพักโรงแรม100 ปีที่
ร้อยหรือเปล่าไม่รู้
เออ น่าจะร้อยอะ ห้องที่ยังเปิดไม่เต็มมีคนงานทำงานไปด้วยเป็นไง เป็นไง
พักไปแรง
นี่ฮะ ก็เป็น อันนี้เป็นไดหนีไฟ อันนี้น่าจะเป็นลิฟต์แต่ว่ายังใช้ไม่ได้ ซ่อมอยู่ นี่ห้องเรานะฮะ อุ้ย เชี่ย เราต้องขน ของขึ้นมา สามชั้นกระเป๋าหนักๆนะนี่
Hi.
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 เกือบเสร็จแล้วมั้ง นี่ดู โหนี่เป็นบาร์เลย เดี๋ยวเรามากินตรงนี้ แบกกระเป๋าไอรอนแมนที่พักเราสีชมพู ส่วนอันนี้เป็นเซนต์แคทเธอรีนไอซ์แลนด์ฟอร์ตนะฮะเป็นป้อมปราการ Tenby เนี่ยเดี๋ยวเราซื้อไหนสักอันเนาะ โอ้โห โอ้ มีอะไรเนี่ย นี่ dragon
Magnet ดิ
dragon น่ารักป่ะ เออ น่ารัก ไป หาข้าวกิน กินข้าวเลยเนาะ